โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมพิซซ่าศูนย์วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ เล่นเกมนะผมที่มีชื่อว่าmelon sandbox จำชื่อแทบจะจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> ก็เป็นมันจะเป็นเกมที่ผมเคยอัดไปแล้วนะ มันจะแบบเอาสามารถเสกคนอะไรแบบนี้แบบนะ แล้วก็แบบ อาจจะแบบอยากทำฉากต่อสู้สุดมันก็ กด slow motion ต่อย หมัดขวาเขาหมัดซ้ายแล้วเอ้ยขวาถูกแล้วแล้วก็ต่อยไปแบบนี้แล้วก็เตะอะไรแบบนี้เป็นเลือดออกแล้วก็หัวมงแบบโรนัลโดนะผมแล้วก็คอขาดแบบนี้ได้ <laughs> คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวทุกปืนไปแล้วนะผมก็จะแบบบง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 อะไรแบบนี้นะ นี่ แล้วก็จะมีปืนแบบ ปืน จะเอาเป็นปืน RPG แบบนี้ก็ได้นะผมยิงทีโป้งอันตรายเลยนะครับผมกลายเป็นเลโก้ <laughs> ก็วันนี้ ที่ผมมาอัดเนี่ยเพราะผมได้ลง mod แล้วนะผู้ชม เผื่อใครไม่รู้จักว่า mod คืออะไร mod เนี่ยคือสิ่งที่มันไม่มีอยู่ในตัวเกมนะผมแต่ว่ามีคนทำขึ้นมาแล้วให้เราไปดาวน์โหลดได้ซึ่งถามว่าเขาได้อะไร ความนิยมมั้งแล้วก็อาจจะได้เงินจากการโฆษณาใน mod <laughs> ก็ วันนี้เนี่ยผมได้โหลด mod มาเยอะอยู่เยอะพอสมควรอยู่ ซึ่งผมเพิ่งรู้ไงเพราะมันโหลด mod ได้เดี๋ยวพาไปดูว่าโหลด mod ยังไง มันนึง นี่นะผู้ชมมันยังไง นี่นะผู้ชมเห็นอันนี้ไหมเนี่ย มันจะเป็นรูปเหมือนถุง เหมือนแบบถุงใส่ของ แล้วก็มีรูปเครื่องหมายตกใจให้กดไป นี่มันจะมี mod เลยตามใจเลย ตามใจคุณเลย แล้วผมกด refresh ทำเอ้าอย่าบอกนะของ mod ที่ผมลงมาหายอ๋อยังไม่หาย ไปดูกัน ฮะ อ๋อ สมเนี่ยก็จะมี mod ต่างๆอันนี้เป็น mod ใหม่ผมไม่เห็นนี่ ตอนแรกไม่เห็นนะผู้ชมตอนนี้เห็นละ เอ้ยน่าสนใจท่านผู้ชม มี survival อิงเดเอ้ยเดี๋ยวผมขออ๋อเนี่ยท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นรูปนี่เป็นยังไง ถ้ามันเป็นรูปอย่างนี้คือ เราเนี่ยต้องดูโฆษณาก่อนนะผมแล้วก็ใช้ พื้นที่ตอนนี้ เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแต่ถ้ามันเป็นลูกศรชี้ลงอย่างเงี้ยคือไม่ต้องดูโฆษณาคือดาวน์โหลดได้เลยท่านผู้ชม ถือว่าดี ผมจะเอาอันนี้ นี่นะไม่ต้องดูโฆษณาเลยเพราะว่ามันเป็นรูปลงนะครับ นี่ Ink Machine หน่อยขอดูหน่อย Ink Machine นี่ดาวน์โหลดดิพี่ ได้ยังอะ เบนดี Ink Machine ยังไม่มี Machine อยู่ไหน Ink Machine ผมอ่ะพี่ เอ้า Ink Machine หาย เอ้า save เนี่ย mod อันนี้คือน่าจะเป็นค้อน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู mod มาเล่นก่อน <laughs> เอา mod ที่ผมโหลดไว้ก่อนนะผม นี่ก็ที่ผมดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้หมดแล้วค่อยรีวิวทีเดียวเลยเอ้ยไม่ อันนี้ไม่เกี่ยว มีอันนี้ผมเป็นหุ่นยนต์รบ ทำอะไรได้ก็ เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะแค่เพิ่มความทนทานแล้วก็เพิ่มความเท่อันนี้เป็น ออกเอ้ย ไม่รู้อะเออสักอย่างโทโทโท <laughs> อันนี้ Warden นะผมจาก Minecraft มือนี้มือยาวแบบนี้เลย จะได้เปรียบเลือกระยะนะผมเพราะว่ามือยาวมาก โคตรยาว แต่มันจะงอไม่ค่อยได้ นะมันจะแข็ง ไม่ใช่แข็งอะไร อันนี้เป็น อัศวินรัตติกาลนะผมเดี๋ยวเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่อื่นมากถามผมจากผมลองไปเล่นอะ หรือเปล่าหรือผมคิดเองเดี๋ยวลองเอาดาบไปฟันดู เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าตกจากที่สูงประมาณนี้แล้วไม่เป็นไรก็แปลว่าอึด อ้าวตายเลยเหรอ เดี๋ยว อันนึงเอ้าตกลงไม่อึดใช่ไหมนะผมคิดเองใช่ไหม อ้าวคราวนี้รอดแปลว่าเมื่อกี้น่าจะโดนดาบ เนี่ยมันแทงแทบไม่เข้าเลยนะผู้ชม อึดอยู่อึดพอตัวอยู่ เนี่ย อ่ะเมื่อกี้ผมที่มันใช่ไหมท่านผู้ชมมันไม่เข้านะเดี๋ยวเหมือนมีเลือด ใช่ เมื่อกี้ไม่เป็นไรใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอา อะไรไง คนปกติไหม เนี่ยท่านผู้ชมมันต้องเลือดไหลวันนี้ เสียบว่าไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง แทง อัศวินรัตติกาลนี่ดู ไม่ <laughs> เป็นไรเลย ถือว่าอึดนะครับผมอึดมาก ดีไป แล้วก็จะมี อันนี้ มอสเนี่ยมันใช้หน้าปกเป็นลูกปืนแล้วมันเขียนว่า new gun นะผมก็นึกว่าจะมีปืนใหม่ๆมาให้เล่น สุดท้ายมันเป็นแค่หุ่นแล้วโฆษณาโอเคนะผมก็ <laughs> หวังว่าเมื่อกี้โฆษณาเมื่อกี้หวังว่าYouTube คงจะไม่ตั้งเป็นหน้าปกอะนะ เวลาโฆษณาขึ้นไม่ต้องว่าวินาทีเดียวมันจะตั้งเป็นหน้าปกให้ทันทีนะผู้ชมโอเคช่างมันเถอะ มา นี่ผมเอาออกมาละ นี่จะเดี๋ยว นี่ไอตัวปืนเนี่ยที่ผมบอกปืนมันก็จะเป็นหุ่นยนต์เหมือนเป็น cameraman ประมาณนั้น อันนี้เป็น Springtrap เลยตึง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 เลยครับผม ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือคอมนุษย์หรือคือคอหุ่นยนต์นะมันเดี๋ยวผม zoom in 10ให้ดู นะท่านผู้ชมถ้ามันเป็นคอมนุษย์ก็แปลว่าน่าจะเป็นร่างที่ยังมีมนุษย์อยู่ ผมว่าน่าจะยังมีมนุษย์อยู่ ผมไม่รู้เลยมันคอมันสีครีมๆอ่ะท่านผู้ชม ให้ทุกคนอันนี้แล้วกันนะโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะผมส่วนความถึกทนมาเราจะมาทดสอบกันก่อนอันดับแรก หยิบ ใช้ดาบเนี่ยอย่างแรกเลยสปริงแท็บ ผมว่าผมจะทดสอบยังไงผมคือจะที่เอา ไอ้ โอ้ยโฆษณาเมื่อกี้อีกแล้ว จะโดนติดเหลืองมันเนี่ยช่างมัน ถือว่าอึดนะผมเพราะว่าที่ไม่เข้าอุ้ยแต่ที่เข้าอยู่แปลว่ายังเป็นคนอยู่ใช่ไหมยังมีเลือดอยู่ หน้าสปริงแท็บก็มีเลือด ก็คือต้องแทงต้องทิ่มให้ถูกจุดนะผมถึงจะมีเลือดถ้าทิ่มปกติไม่มี เนี่ย อันหนึ่งท่านผู้ชม มาแล้ว เมื่อกี้ ก็ทิ่มถือว่าทิ่มเข้าอยู่นะ แต่ต้องเดี๋ยวผมลอง เวียงดาบดู เอ๊ะไม่ดิผมทำแบบนี้น่าจะง่ายกว่าเอาอันใหม่มาเลยสโลว์ สโลม โอเคเรามาดูกันว่าผม โอเคถือว่าอึดในระดับหนึ่งอึดกว่าคนปกติเดี๋ยวผมจะจัดแล้วกันก็คือ ด้านซ้ายตรงนี้คืออึดกว่า คนปกติ แต่ยังไม่มาก ตรงกลางคือที่พวกนี้ยืนอยู่คือ อึดมากแล้วด้านขวาก็คืออึดแบบโคตรๆแต่อันนี้ยังไม่ใช่อึดมันมากนะผมแค่เอามาวางไว้เฉย มา ทิ่มเลย ดีเดียวดาบมากัน ถ้าทิ่ม3รอบแล้วยังไม่มีแบบไม่แบบ รอยอะไรเลยก็ อยู่ในขั้นอึดมากๆนะผู้ชม โอเคขั้นที่2มีแล้วโอเค ดาบมันไปไหน ทำไมมันแหลกอ่ะท่านผู้ชม frame rate หุ่นยนต์มันแหลกขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวลองลบก่อนนะอันนี้อยู่ในเกณฑ์อึด กว่าปกติแต่ไม่ทันแต่ไม่ถึงขั้น อึดมากมันนึงทำไมมันแหลกแล้วผู้ชม ไม่ใช่แบบนี้ อันนึงผมลองลบไอ้นี่ก่อน ลบเลย น่าจะ โอ้แปลว่าตัวนั้นห้าม เลือดออกเลยไม่งั้นอันนี้แหลกแต่ก็แหลกยังแหลกเหมือนเดิมนะ มันแหลกเพราะอะไรนะผู้ชมเดี๋ยวผมลบก่อน เอาตายไปแล้วสปริงแท็บตายไปแล้ว ก็ยังอยู่ในคันนี้แหละน่าจะแบบ อยู่นานไม่ได้ นี่มันแหลกอ่ะนะผู้ชมโอเคพอได้ละ อันนี้ตัวที่เราได้ลองไปแล้วว่ามันอึดมากอ้าวทำไมมันอันหนึ่งสโลว์ เดี๋ยวมันมีรอยขีดข่วนแล้วนี่ใช่ไหม อันหนึ่ง มันเป็นสีดำๆที่มาเลย อันนี้สอง กินได้โอเค ต่อไป ครั้งที่สาม ผมแรงไปหรือเปล่า น่าจะแรงไป ขาดครึ่งกันเลยทีเดียว มา วาเดน โอ้โห เมื่อกี้ก็เห็นรอยแล้วรอยเลือด อันนี้อยู่ใน tier บางไปเลย tier บางอุ้ยมันถึงตัวข้างหลังอ่ะเอาออกก่อนรีใหม่กัน แต่เมื่อกี้เหมือนไอตัวนี้ก็ ทิ่มเข้านะ ไปไหนระดับมานี่ ยู ไม่อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเยอะ ทิมเข้าไปเลย ตายไหมต้องดูก่อนอาจจะทิมเข้าแต่ไม่ตาย รอด รอดรอดรอดดาบไปไหนละวันนี้เฮ้ย มาสโลอีกครั้งหนึ่ง ขาดอีกอะ แรงไวหรือเปล่าท่านผู้ชมอยู่ในขั้นอึกกับปกติเพราะถ้าคนปกติต้องตายไปในรอบเดียวนะท่านผู้ชมมาหุ่นยนต์ตัวสุดท้าย โอเค อันนี้บาง บางมาก น่าจะคนปกติแล้วมั้งทีเดียวรู้เรื่อง ครับผม โอเค แล้วก็ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด นี่อันนี้จะ โอเค อย่างแรกอูแหลกแน่นอน แหลกเลยเป็นเฮลิคอปเตอร์นะผม เลยบินได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าบินไม่ได้ ลงมานี่ลงมานี่ลงเอ้า เอาพังเอาพังแล้วเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้นานจะแหลกมากนะผู้ชมลองรีบลบ แต่ปกติมันไม่แหลกเร็วขนาดนี้นะช่างมันตัวที่สองนี่ตัวนี้โคตรเท่เลย เป็นโกเลม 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 เป็นโกเลมนะผมแต่มันจะมีบั๊กคอตรงที่ว่าแบบ คอมันจะไปแบบมุดแบบเนี้ย มันจะไปมุดแต่อันนี้ผมจับเองนะถ้าแบบเราเอาไปแบบ จะฉากต่อสู้มันจะแบบคอมันจะแบบ เขาเรียกไง จะอันนี้ผมต้องใช้เหล็กตึงอีกสองอันนะผมเพื่อจะให้คอมันไม่ไปไหน แต่ก็ยังเด้งได้อยู่นะนี่ อาจจะแน่น ซึ่งอันนี้มันยัง มันจะ delete ถ้ามัน delete มันจะเป็น delete เฉพาะส่วนนะผมเพราะว่ามันเกิดจากการที่เอาบล็อกมาต่อกันมันไม่ใช่ตัวละครที่เขาปั้นเองนะผม แบบไม่ได้ปั้นแบบเป็นอวตารมันเป็นของที่เอามารวมกันแบบ กล่องพวกเนี้ยเป็นไงหากล่องก่อน พวก เนี่ย อันนี้แหละอันนี้เลย เนี่ยเอามาต่อกันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบเอาเชือก ยึดกันอะไรแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้นะผู้ชมแล้วก็แบบเดินได้อะไรประมาณนี้ อันนี้แค่สาธิตนะ <laughs> ดีๆด้วย นี่ แต่ว่าข้างในมันจะมีตอนก่อนจะเสียงมันจะมีบอกข้างในด้วยนะมันจะเป็นแบบ พวกมันเป็น มันน่าจะเป็นที่ทำให้ยึดน้ำหนักตัวได้นะมันเป็นเครื่องทับนะข้างใน โอเค ผมต้องลบต้องกดลบข้างล่างนี้นะผมเพราะว่าถ้าไม่กดมันเป็นลบเฉพาะส่วนอ่ะเดี๋ยวผมลองลบให้ดู เนี่ยขาดครึ่งเลย <laughs> ขาดครึ่งเลย นี่แบบนี้นะผมโอเค ความอึดนี่ก็ไม่ต้องอยู่แล้วไม่ต้องทดสอบอะไรมากเพราะว่ามันคือความอึดของบล็อกเลยซึ่งที่ไม่เข้านะผม อ่ะ สโลว์แล้วก็ ถือด้วยถือปัดดาบ ดาบอย่าปิ้วอย่าปิ้วโอเค ลบ เราจะ นิวเคลียร์เอาไม่ลงอ่ะนะผู้ชมผมบอกเลย แต่ก่อนจะระเบิดนิวเคลียร์แป๊บนึง ขอต้องตั้งก่อนอันดับแรก จริงๆอันเดียวก็อยู่แล้วนะ ท่านผู้ชมต้องเล็งให้ดีๆนะเพราะว่าถ้าไม่ดีเนี่ยมันจะไปยึดกับแขนแล้วแขนมันจะขยับไม่ได้ โป่ง ไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยขาหงิกขางอแล้วท่านผู้ชม ไปผิดรูปแล้ว โอเคได้ละ แขนผิดด้านเฮ้ยแขนผิดด้าน เอาดินถูกด้านยัง เฮ้ยยังผิดอยู่ เฮ้ยแขนผิดด้าน ถือว่าทำให้พิการได้นะแต่ฆ่าไม่ได้ ก็แน่นอนอ่ะใครมันจะฆ่าได้ โคตรโหด จะมีสิ่งเดียวที่อาจจะหยุดยั้งได้ นะ ก็คือ เอ๊ะวันหนึ่งก่อนจะไปลองถึงนั้น ไม่ใช่เปิดรถ เอ๊ะบางส่วนมันยิงไม่ได้อ๋อส่วนขามันจะยิงไปใช่นี่ผมส่วนขามันจะไม่มี hitbox ไม่รู้เหมือนกันทำไม นั่นอยู่แบบปกติ ยิงไม่โดนนะผู้ชมต้องเงยขึ้นนิดหน่อย เฮ้ยปรับเลยปรับขึ้นมาจะได้โดน หรือว่าต้องโดนปุ่มสีแดงเขาบอกท่านผู้ชมอาจจะฆ่าได้ เกี่ยวไหม โอเคนะผู้ชมมาละ เมื่อกี้ โฆษณาบ่อยเกินแนะนำให้ปิดเน็ตตอนเล่นนะผมไม่เกี่ยวนะตรงปุ่มแดง งั้นเอานี่อ๋อลืมไปแล้วขับได้ เนี่ยท่านผู้ชมคอมันจะเป็นแบบนี้ มันอันนี้ยังดีนะที่มันเข้าไปนิดเดียวแล้วเอาออกมาได้นี่แต่ถ้ามันเข้าไป ขั้นหนึ่งคือมันจะอยู่แบบนั้นเลยเราต้องยึด อีกอันหนึ่งโอเค อันนี้แหละ ซึ่งผมบอกว่าเนี่ยพอมี mod แบบนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะทำอะไรนะท่านผู้ชม ผมอยากจะทำสิ่งที่ผมทำพลาดมาหลายรอบมากมีประสบความสำเร็จแค่อันเดียว ไม่ใช่ประสบความสำเร็จทำจบแค่อันเดียว <laughs> คือ story ซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้องทำคนเดียวเลยนะเพราะว่ามัน เป็นเกมแบบ single player นะผมไม่ใช่ multiplayer นะ ใช่ซึ่ง <laughs> ผมไม่เคยทำจบสักอัน จะมีอันเดียวคือผู้พิทักษ์ Wither ผู้พิทักษ์ Wither นะผมไปหาดูกันได้นะ ถามว่าหนุกไหมก็ ไม่รู้ต้องท่านผู้ชมดูเอาเองแล้วกัน คือผมอันนั้นผมไม่ได้ซีเรียสมากนะผมทำแบบ ได้ mod อะผมเป็นคนที่ได้ mod แล้วเหอะนะผมแล้วก็ทำซีรีส์ <laughs> เฮ้ยอันนี้อาจจะพัฒนาแล้วผม เรียนรู้อะไรไม่รู้ <laughs> นะ เดี๋ยวเราจะลองให้ รถ ถังชน อันนี้ เราต้องเอารถถังไปนู่นก่อนไปสุดๆเลยนู่นไปสุดๆนู่นเลย ไปสุดๆนู่น รถคันนี้ด้วยไป ชนไปเลย อะ เอ๊ะ ฮะ What เดี๋ยว What เดี๋ยวผมขอดูเพื่อความแน่ใจก่อนท่านผู้ชม ขอดูเพื่อความแน่ใจก่อน เมื่อกี้ไม่ใช่เพราะว่าผมไปทำอะไรกับมันใช่ไหม ใช่ไหม ตามไปก่อนอันแรกไปไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้อีก ไปได้ ขอดูก่อน มาแล้ว ความเร็วชนไปเลย จะตายแล้วตัวถัง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันที่สอง ตามมา แล้วผมก็จะลบอันนี้ทิ้ง ผมอยากรู้ท่านผู้ชม เอาไปกัน เราจะมา สร้างกับดักระเบิดกัน ถ้ามันกระเด็นออกเนี่ยมันจะไม่ได้รับ แรงระเบิดอย่างเต็มที่นะผมจะยึดมันไว้กับพื้น ยึดมันเลย แขนยึดด้วย ยึดทุกอย่างนะผม ให้มันโดนระเบิดแบบเต็มๆเลย โอเค เยี่ยมยอดนะผมตอนนี้มันก็ขยับไม่ได้ละ ขยับไม่ได้ ทีนี้เราก็จะทำการวางระเบิด วางแบบนี้ดีกว่ามันจะเร็วกว่าวันนึงผมขอเวลาวางระเบิดบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบละ ผมเอาไอ้ขวดระเบิดไฟมาผมซึ่งถ้าอันนี้เนี่ยมันไม่ต้องจุดนะผมคือมันต้องกระแทกแรงๆแล้วเมื่อกี้มันเกือบกระแทกแรงๆแล้ว เอานิวเคลียร์มาเล่นของใหญ่เลยแล้วกัน ระเบิดแฟลชต้องไหมไม่ต้องหรอกอ๋ออันนี้มาเยอะ ใส่เยอะๆนะ มันเลื่อนลงมาอีกยังมีอีก อันนี้ด้วยอันนี้แรงเหมือนกัน อันนี้เป็นเน้น AOE นะผู้ชม เผื่อใครไม่รู้ AOE คือโจมตีวงกว้างนะ โอเคแล้ว โอ้ย ผมลืมเลยท่านผู้ชมผมเปิดเสียงไว้ไม่รู้ว่าเสียงมันจะชัดหรือเปล่ามาแค่นี้ก็แหลกพอละ เราจะจุดชนวนเราจะ stop ก่อน โอเคคือตอนนี้ทุกอย่างได้ระเบิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจุดตรงนี้ด้วยเดี๋ยวโอเค โอ้แหลก เครื่องระเบิดท่านผู้ชมเครื่องระเบิดเลย แหลกมาก ปกติมันไม่แหลกนะแต่ว่าไอตัว golem มันกิน frame rate เยอะ มันเลยแหลก stop ก่อนได้ไหม stop ไม่ได้ด้วยท่านผู้ชม ว้าว เกม crash เลย โอ้ไม่หนุกเลยเดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่แป๊บว้าวท่านผู้ชม คือพอผมกดเข้าเกมมาใหม่คือมันเป็นตอนที่ยังไม่ระเบิด แล้วนิวเคลียร์หายไปอันหนึ่งผมจำได้ งั้น แบบนี้แหละแต่ผมจะไปไกลๆแบบไกลที่สุดเลย โอเค ผมจะไปมันต้องเห็นอยู่ดีอะท่านผู้ชม มันไปได้ไม่เกินนี้อะ เออ ผมไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเดี๋ยว ไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ซูมเท่าที่ซูมได้ นี่ได้ผล ผมจะค่อยดูทีละนิดนะ ซูมเดี๋ยว ไม่ทีละนิดละไปเลยไม่น่าแหลกละ วัว เคลือบชาโคท่านผู้ชมแต่เอ้าไอ้พวกทำไมไอ้พวกนี้ไม่ระเบิดระเบิดด้วยเว้ย ไม่เป็นอะไรเลยท่านผู้ชม เป็นแหละ เนี่ยผมอยากรู้ว่าตายไหม อันนี้จะมีที่ยึดไว้อยู่ กดไม่ได้ท่านผู้ชม คือมันไม่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่มีวันตายนะผู้ชมเพราะว่ามัน เป็น golem มันเป็น golem ที่ มันเป็นสิ่งของที่เอามา ต่อกัน ต้องลบตรงไหน แต่ถ้าเราทำแบบนี้ตายแน่นอนท่านผู้ชมเนี่ยมีสิ่งเดียวที่ฆ่ามันได้คือยางลบนี้นะผม ตายอันนี้ตายแบบ 100% นะผมทำไมผมลบอันนี้ไม่ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละอ่ะยังไม่หมดลืม มี ทีมมอนอันนี้ตัวแบบ ลอง stop ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมต้อง stop <gasps> ดูความนี่ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนกลับก่อนมันลายตา คือไอ้ monster ตัวนี้มันเท่ผู้ชมแถมมันน่าจะโหดแบบมันเท่มากแต่ประเด็นคือน้ำหนักคอน้ำหนักตัวมันเนี่ยหนักเกินนะผมมีทั้งต้นไม้มีทั้งอะไรแบบนี้จนทำให้เวลาผมกดอ่ะผมลองกดดูนะ หน้ามันก้มลงมานะผู้ชม ก็ใช้มือพยุงนะผม เนี่ยแล้วถ้าเผลอล้มทีหนึ่งจบชีวิต ชีวิตโอ้โหแงนหลังเลยเอาอายุ60แล้ว โอ้โหเล่นลีลาโอ้โหเอาขาหมุนโคตรเท่ อันนี้ผมไม่ได้กด slow นะท่านผู้ชมแต่มัน slow เองอ่ะลองมาเปรียบเทียบกับตัวที่โคตรใหญ่ของเมื่อกี้ ความโหดก็ไม่ต้องพูดถึง เนี่ยก็จะเอาสองตัวนี้มาสู้กันนะนี่เอ๊ะไม่ spoil เดี๋ยว เราต้อง stop ก่อนวางนะผู้ชมไม่งั้นมันจะเต้นลีลาปาร์ตี้นะ โอเค ให้มันทรงตัวได้นะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าเจอคนธรรมดามันจะเป็นยังไง เอ้ยนั่นมันปีศาจ เอ เดี๋ยวลองใช้แค่กรงเล็บดู ไม่รู้คือกรงเล็บหรืออะไรนะแต่มันเหมือนกรงเล็บ โอ้โห เดี๋ยวเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ Mayday Mayday เลย Mayday เลย Mayday มี monster โอ้แหลกแหลกแหลกมากท่านผู้ชมสองตัวนี้อยู่ด้วยกันคือแหลกมาก ไม่ได้มี monster ป่าไม้บุกรุกเราต้องบินหนีบินโอ้ยบินมาหนึ่ง มันต้องกดไอ้ลูกเหลืองนะท่านผู้ชม โอเค น้องบินหนี slow ดีกว่านะผู้ชม slow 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 มันจะไม่ lag หนีไม่ได้โลไอ้เครื่องบินลอยตาม มันก็เท่นะถ้ามันไม่ติดตรงที่ว่ามัน เอาเครื่องบินมันไม่ติดตรงที่ว่าตัวมันหนักเกินอุ๊ยเอาพังเลยผมดึงแรงเกินไปหน่อย โอ้ยมีพังเอ้ยมีระเบิดด้วยเหรอโอ้ยแลกแลกแลก โอเคทันโอเคเกือบละ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครอยากให้ผมโหลดบอสอะไรในเกมนี้อีกหรือว่าอยากให้ผมเล่นอะไรก็บอกได้แต่ เนี่ย Ink Demon มาแล้วกว่าจะมา ตอนนี้ด้วย ยังดีไม่กิน โอเคบาง โอ้ โอเค เดี๋ยวผมขอดู mod ก่อนไปแล้วกัน มี Smurf Cat มี Warden มีอะไรพวกนี้มีทอนะมีพิโต วินในเมชิก้าไม่ต้องดูโฆษณาด้วยโหลดเลย อันนี้สวอตมีสวอตด้วยเหรอโหลดเลยสตาร์พิจานัมโหลดเลยโหลดอย่าง โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอะไรก็ต้องก็บอกผมได้ในกรอบคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนนอนหลับฝันดีเห็นผีทุกคืนนะผมบ๊ายบาย